ก็สำหรับร้อยเอ็ดเราก็เคยเจอกันมาหลายหลายครั้งละตั้งแต่ อยู่โซนเดียวกันจนมาพิษณุโลกก็ เราก็รู้ตัวผู้เล่นบ้างแล้วก็ได้ศึกษา วิธีการเล่นของเขา ก็ตัวผู้เล่นเขาก็ค่อนข้างที่จะศักยภาพเขาถือว่าโอเคมีผู้เล่นที่สูงใหญ่ได้เปรียบคล่องแคล่วศูนย์หน้าอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเราดูเทปแล้วเราก็ คิดว่ามีวิธีการที่จะเล่นกับเขาแต่ก็ให้สู้ได้ พยายามจะสู้ให้ได้แล้วก็เล่นให้มัน เพื่อแฟนคลับ แล้วก็เรื่องแทคติกเราพยายามตอนนี้กำลังแก้บางอย่างที่เราเจอมาที่แล้ว ก็คิดว่าน่าจะโอเคอยู่
ครับอาจารย์ครับแล้ว อาจารย์เคยคุม ทีม นครราชสีมานะครับที่ โซนเดียวกับร้อยเอ็ด ลองเปรียบเทียบปีที่อาจารย์คุมกับปีเนี้ย เขาค่อนข้างแตกต่างกันมากไหมครับ
ก็รู้สึกเขาปรับเรื่องตัวผู้เล่นเยอะ แล้วก็ตัวต่างชาติค่อนข้างที่จะ ศักยภาพค่อนข้างที่จะดี แล้วก็ตัวผู้เล่นคนไทยก็อัพขึ้นมาเยอะ ดูจากการเปลี่ยนแปลงทีมแล้วนะ แล้วก็ระบบการเล่นก็ถือว่าโอเคขึ้น แล้วก็แข็งแกร่งขึ้น จากปีที่เจอกันที่ตอนที่ผมคุมอยู่นครราชสีมาอะไรเงี้ยเขาก็ปรับเรื่องตัวผู้เล่นแล้วก็เรื่องแท็กติก ปรับ
ครับแล้ว เป้าหมายในเกมนี้อาจารย์ตั้งเป้าไว้ว่ายังไงครับ
ถ้าในบ้านเราพยายามตั้งเป้าไว้3แต้ม ต้องเอาให้ได้3แต้มถ้าจะ ไปอย่างสบายนะ แต่ว่าถ้ามัน อย่างน้อยจริงๆเราก็ต้องมีแต้มในบ้านมันต้องมีแต้มอยู่แล้ว แต่ คือตั้งเป้าไว้3แต้มอยู่แล้วในบ้าน
ครับตอนนี้ของเรามีผู้เล่นบาดเจ็บหรือมีโทษแบนไหมครับตอนนี้
ตอนนี้ก็ยังผู้เล่นบาดเจ็บยังรอเช็คอีกอย่างจางอะไรเงี้ยไม่สบาย
ครับ
แล้วก็จัสตินก็ยังเช็คอยู่ แต่ว่าอาจจะไม่100% เราต้องเช็คอีกที แล้วก็อาจจะหมุนตำแหน่งกันลง เพราะว่าแมตช์ที่แล้วก็ถือว่ามันล้านิดนึงเพราะว่าเจอสนามแฉะไปอะไรเงี้ย
ครับ ครับโอเคครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับก็สำหรับเกมแมตช์เจอร้อยเอ็ดอาทิตย์นี้ ก็ถือว่าเป็นเกมที่ สูสีแล้วก็ เป็นเกมที่สนุกอีกเกมหนึ่งในบ้าน ก็ปีที่แล้วก็ผมก็ได้เจอกับร้อยเอ็ดมาทั้งเหย้าทั้งเยือนก็ยิงทั้งประตู ในบ้านแล้วก็ประตูนอกบ้านครับก็ปีนี้ก็ถ้าได้รับโอกาสก็หวังว่า จะยิง แล้วก็เป็นประตูชัยให้กับพิษณุโลก TSY เอฟซี ได้อีกครั้งครับ ก็ ขอฝากไปนิดนึงครับงูเหลือมก็เชือกกล้วยครับผมขอบคุณครับ